เนี่ยความตั้งใจของผมในวันนี้คือเข้ามาเนี่ย ด้วยเหตุผลอันเดียวเลยผมอยากที่จะเห็นพวกท่านออกจากสัมมนานี้ไปภายในเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงที่ผมอยู่กับท่านเนี่ยออกไปแล้วบางอย่างในชีวิตของท่านเปลี่ยนอาจจะได้เงินมากขึ้น ได้เป็นทริปได้เป็น เอ็ม ดี อาร์ ที ใครมีความฝันที่ ฝันมานานแล้วแต่ยังทำไม่สำเร็จบ้างยกมือขึ้นหน่อย โอเคงั้นวันนี้เรามาสร้างสปิริตของ Success กันด้วยกันดีกว่าดีไม่ดี ในการสร้างสปิริตของ Success นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไม่รู้ค่ะพี่ไม่ได้สอบนะคะตัวแทนที่สอบนะเพราะฉะนั้นค่ะนะคะ
คนคนนี้เขาไม่ลงมือทำเต็มที่เนี่ยมันเป็นอาการที่
มึงจะจ้างมึงหรือจะไล่ออก
นานแล้วใช่ไหม
มึงจะ จะจ้างหรือจะไล่ออก
มันเริ่มเป็นเขาเรียกว่าเชื้อโรคเรื้อรังใช่ไหมอาการเรื้อรังนะ
จะจ้างตัวเองหรือจะไล่ออก
คิดก่อนนะจ้างเลย
เออเชื้อเรื้อรังแล้วเราต้องไปหา
จะจ้างตัวเองหรือจะไล่ออก
จ้างต่อครับให้โอกาส
นะจะจะจ้างตัวเองหรือจะไล่
มนุษย์เรา
จ้างต่อค่ะ
ออก
ใช้เวลานานเปลี่ยน
ขอครั้งสุดท้าย ให้เงินเดือนล่วงหน้าห้าปี
ใช้ใช้ใช้เวลานานไหมกว่าจะเปลี่ยนได้
ค่ะ
จะจ้างตัวเองหรือจะไล่ออก
ใครคิดว่านาน
จะจ้างตัวเองค่ะ
ใครคิดว่าไม่นาน
จ้างตัวเองค่ะ
ต้องเพิ่มประสิทธิภาพนะ
ใครไม่รู้
อยากรวยไหม
แน่ใจเหรออยากรวย
อยากรวย
อยากมีเงินโอเค
อยากรวยไหม
และอะไรที่ทำให้คนรวยอ่ะ
รวยค่ะ
อยากรวยไหม
เรามาคุยกันดีกว่า
อยากรวยค่ะ
อยากรวยไหม
รวยค่ะ
อยากรวยไหม
รวย
ตั้งใจขยันอดทนความ
อยากรวยไหม
อยาก
ร่ำรวยไม่ได้เกี่ยวกับเงินเลย ไม่เคยเกี่ยวกับเงินเลยแม้แต่นิดเดียวเหตุผลที่คุณหรือเราไม่มีเงินเพราะว่า บางอย่างที่เราคิดบางอย่างที่เราทำมันไม่ทำให้เรามีเงิน งั้นวันนี้ เหตุผลที่เรายังไม่สำเร็จอย่างที่เราต้องการที่คุณบอกว่าคุณเหนื่อยมากคุณเบื่อมากคุณไม่อยากทำหรือเฉื่อยชามากเนี่ยมันก็ต้องมีบางอย่างในความคิดของคุณที่ทำให้คุณนั้นเป็นแบบนี้จริงไม่จริง งั้นที่ผมบอกว่ามนุษย์เราเปลี่ยนได้ทันที เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดคุณบางอย่าง งั้นวันนี้ครับคำถามแรกของผมคือว่าคุณพร้อมไหมที่อยากจะเปลี่ยนตัวเอง ใครอยากจะเปลี่ยนตัวเองบ้างยกมือขึ้นเสีย ใครไปกับเพื่อนพูดว่าฉันอยากเปลี่ยนตัวเองใครไปกับเพื่อนพูดว่าเราสำเร็จแน่นอน
คุณสำเร็จแน่นอนคุณสำเร็จแน่นอน
ใครบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนมีระเบียบยกมือเสีย
ฮะ
ใครบอกว่าฉันเป็นคนไม่มีระเบียบยกมือเสียอย่างเช่นบอกแล้วว่าฉันเป็นคนขี้เกียจฉันทำไม่ได้ฉันไม่ใช่ เอ็ม ดี อาร์ ที ฉันทำคอมมิชชั่นทริปนี้ไม่ได้ มันยากมากเลยหรือทุกวันตื่นขึ้นมากูเบื่อหรือเหนื่อยหรือกูเซ็งสามีอะไรอย่างเงี้ย คือพูดอะไรมาเนี่ยคุณพูดอะไรเข้ามาเนี่ย ภาษาที่คุณใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะสร้าง neural คืออารมณ์เข้ามาในภาษาที่คุณบอกตัวเองทุกๆวัน ที่คุณกำหนดตัวเองทุกวันงั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาเปลี่ยนมากๆเลยผมจะให้คุณเปลี่ยนภาษาในความคิดของคุณแล้วก็สร้างเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยเราจะได้ดึงดูดความสำเร็จเข้ามาได้ดีไม่ดีท้อแท้ บอกตัวเองว่าทำไม่ได้ เคยเคยบอกตัวเองไหมว่าฉันกลัวลูกค้าปฏิเสธกลัวไหม คนไหนกลัวลูกค้าปฏิเสธยกมือขึ้น คนไหนกลัว ทำไปแล้วมันก็ไม่สำเร็จอยู่ดียกมือขึ้น ใครนี่ครับอุปสรรคหลักคือความขี้เกียจของตัวเองครับยกมือขึ้น โอเค บางคนก็ไม่มั่นใจบางคนก็มีหลายหลายอย่างใช่ไม่ใช่ข้ามตัวเองก้าวข้ามเสียงเล็กๆในหัวตัวเอง
ใช่ไม่ใช่
ทุกครั้งที่คุณจะทำอะไรยิ่งใหญ่ มันจะมีเสียงเล็กๆในหัว โดยเฉพาะสิ่งที่คุณทำแล้วมันออกจากเขาเรียกว่า comfort zone เขาเรียกว่าอะไรนะครับ รู้จัก comfort zone ไหม
คุณจะเดินไปหาคนสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า
ไม่ใช่ที่ฉี่นะ
คนนี้แหละฉันอยากจะสัญญาคนนี้มองหน้าเขาเลย เอาเกียรติเป็นประกัน มีเกียรติไหมมีเอาเกียรติเป็นประกัน ฉันจะทำสิ่งนี้แหละเพราะอะไรบอกเขาไป เดินไปสัญญาคนหนึ่งคนสามสี่เริ่ม
แล้ว
จะทำงานให้เยอะขึ้น หนูจะทำหาทีมงาน หนึ่งพัน คนภายใน ห้า ปี ตกปีละ สองร้อย คนก็ต้องสร้างทีมช่วยกันช่วยกันอย่างไรต้องสำเร็จต้องทำได้ เชื่อเชื่อว่าต้องทำได้
เออเออเชื่อเอาเชื่อเอาเอาใครจะสัญญาว่าไงบ้างกฎจพรว่า
สร้างให้ได้ห้าหน่วยค่ะภายในปีห้าเก้าค่ะ
อ้าวแกน
อยากจะขึ้นหน่วยใหม่ภายในกรกฎาค่ะ
โอเคอ้าวหลง
หน่วยใหม่ค่ะปีนี้ค่ะ
อ๋อสร้างหน่วยใหม่โอเค
สัญญาต้องขึ้นหน่วยให้ได้ในเดือนกรกฎานี้
โอเค เร็วใครจะสัญญากับพี่
สัญญาทำไม่ได้สามเดือนนี้จะต้องมีรายได้เดือนละแสนสามหน่วยปีนี้ห้าเก้า
เอากิฟ เอาเอก่อน
จะทำไม่ได้จะสร้างหน่วยสองหน่วยค่ะ
เอากิฟมา
หนูขอเดือนละแสนไปปีนี้แต่สองแสนปีหน้า
โอเคหมดเวลา
โอเคเอาอุ้ย
วันนี้จะมีตัวแทนสามสิบคนค่ะ
เอาเดี๋ยวเอาหนูเอามาไม่จับมือกับพี่เลย
ขึ้นหน่วยหนูจะขึ้นหน่วยค่ะ
เดือน
เดือน
อยากจะประกาศ
ปีนี้แหละพี่ปีนี้แหละ
ใครต้องการ
เราสองคนมีสองทางเลือก ตายกับสำเร็จ
อ่า
เลือกสำเร็จค่ะ
อ่าเอาจันทพัฒน์
โอเค มา
สำเร็จอะไร
เก็บยัง
อ้าว
โอเค ใครเสร็จแล้วบ้างยกมือ say aye
ขอให้มี ได้ลูกค้าใหม่ๆตลอดเวลาอ้าว
งั้นยืนขึ้น high five คนหนึ่งคนบอกว่าคุณ
อ้าวอาจารย์
สำเร็จแน่นอน
โอเคคุณสำเร็จแน่นอนคุณสำเร็จแน่นอนคุณสำเร็จแน่นอน อ้าวสำเร็จแน่นอน คุณสำเร็จแน่นอนคุณสำเร็จแน่นอนแน่นอน
โอเค โอเคเดือนละสองแสนของคุณละครับ
เป็น of the Year ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ว้าวเอาได้เยอะครับ
เป็นผู้จัดการ
รองผู้นำทำอะไร รองผู้นำมีอย่างเดียวครับไม่ได้ครับ โอเคสุดยอดเลยครับ
ในขอดูมือ
รู้สึกไงครับ
ดูมือ
รู้สึก อืมลืมความเจ็บไปเลยอ่ะ เพราะว่ามัน คือมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันแหลมนะกับมือเราอ่ะ แต่ตอนนั้นคือเราสะกดจิตตัวเองว่า of the year of the year คือทั้งที่รู้ว่าทิ่มลงไปแล้วมันจะทะลุมือ ก็คือไม่สนใจแล้วค่ะ คือเราจะทำก็เปรียบกับอุปสรรคไม่ใช่แค่การตื่นนอนทุกๆอย่างอะถ้าเราผ่านมันไปได้อะเราเราทำได้
โอเคสุดยอดเลยครับโตได้เพื่อนด้วย
ค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากครับก็อ่ะคุณเอาของคุณไปเลยครับเอาเป็นที่ระลึกไปเลยครับเก็บไว้ได้เลยครับจะได้จำได้ไง โอเคใครได้เรียนรู้อะไรดีๆจากกิจกรรมนี้บ้างครับยกมือเสีย
ขอดูมือ ไม่ขอดูมือ
คิดว่าเขาเก่งไหมครับ เยี่ยมยอดมากครับงั้นตอนนี้ถึงเวลาของพวกเราแล้ว พร้อมไหม